อย่างไรบ้างครับ
ตั้งแต่ผมรับงานนะครับประมาณกลางเดือนมกรานะครับผมก็ จะเข้าไปศึกษาในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าไอรีสอร์ทสามหลังเนี่ยผมเป็นคนจับเองสมัยปี 45-46 เนี่ยฮะ จับเองทั้ง3หลังเลยนะครับโดยตัวผมเองแล้วก็ มีผู้ต้องหา13คนแล้วก็สู้คดีกันจนถึงชั้นศาลอุทธรณ์ ก็เขาก็ตัดสินนะฮะศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินว่าให้รื้อถอนออกไป แล้วจากนั้นผมก็ได้ย้ายไปเป็นหัวหน้าเขาชะเมานะครับครั้งนี้ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เพิ่งมารับงานประมาณกลางเดือน มกราคมเนี่ย ผมก็เข้าไปศึกษาก็ดูว่าปรากฏว่ารีสอร์ทสามหลังเนี่ย ได้มีการ จับเพิ่มเติมใหม่จับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้ประกาศมาตรา 22 ของพรบอุทยานให้ดำเนินการรื้อถอนออกไปนะฮะซึ่งขณะเนี้ย รีสอร์ทสามหลังเนี่ย ก็ทำหนังสือมาถึงกรมอุทยานว่า ผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะรื้อถอนไปเองเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายในเรื่องของทรัพย์สินของเขา นะครับกรมอุทยานก็ได้อนุญาตขยายระยะเวลา ให้เขารื้อถอนออกไป ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ แต่ว่าเมื่อผมมารับงานแล้วเนี่ยปรากฏณเวลาเนี้ยมันได้ล่วงเลยมาหลายเดือนแล้ว ก็ได้มีการดำเนินการรื้อถอนเพียงเล็กน้อยบางส่วนนะครับในเรื่องของ กิจการบางกิจในรีสอร์ทสามหลังเนี่ยบางส่วนเท่านั้นเองยังถือว่ายังไม่ 100% เราก็ได้ทำหนังสือครับแจ้งให้ผู้ประกอบการเขาทราบว่าขณะนี้มันได้เลยกำหนดเวลามาแล้วที่ทางผู้ประกอบการเนี่ย ขอขยายระยะเวลาในการรื้อถอนก็ให้ดำเนินการรื้อถอนโดยด่วนที่สุด นะครับในเรื่องของรีสอร์ทสามหลังแต่คิดว่า ผมจะปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด นะครับ
จากนั้นตอนนี้ก็เรื่อง
เรื่องขยะ
เรื่องขยะหน่อยเอาขยะหน่อย
ครับเรื่องขยะก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยบนเกาะเสม็ดเนี่ยพื้นที่ 4,000 กว่าไร่นะฮะก็มีหลุมขยะอยู่ที่ใช้มาบนเกาะเสม็ดนะฮะมีหลุมขยะอยู่ประมาณ3ไร่ครึ่ง3ไร่ครึ่งเนี่ยไอ้หลุมขยะเนี่ยใช้มา 20 กว่าปีแล้ว ใช้มา 20 ปียังไม่ได้มีการปรับปรุง อะไรใดๆทั้งสิ้นก็ใช้กันมาใช้กันมาจนณปัจจุบันเนี่ยหลุมขยะมันเต็มแล้วฮะเต็มมาหลายปีแล้วก็ยังมาที่เดียวที่บนเกาะเสม็ดมีหลุมขยะอยู่ที่เดียวโดยการฝังกลบ นะครับนะผมก็เข้าไปกับท่านอธิบดีเข้าไปตรวจท่านอธิบดีก็ได้ไปตรวจงานที่หลุมขยะแล้วก็ท่านยังมีนโยบายร่วมกับอบจ.ว่าเราควรจะปรับปรุง ในเรื่องของขยะนะครับการจัดการขยะแบบครบวงจรนะครับก็สั่งการให้ผมท่านอธิบดีก็สั่งการให้ผมประสานงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับว่า จะปรับปรุงหลุมขยะยังไงเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนกับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเที่ยวบนเกาะเสม็ดและขยะตอนนี้พูดง่ายๆเหมือนขยะกำลังจะล้นเกาะ ขยะจะล้นเกาะนะครับที่ว่าคนเข้ามาเที่ยวแล้วก็พูดกันว่าขยะจะล้นเกาะเสม็ดขยะจะล้นเกาะเสม็ด ท่านอธิบดีก็มอบนโยบายให้ทางกับผมแล้วก็ไปประสานงานกับอบจผมก็ได้ไปประสานกับอบจไปที่เรียบร้อยแล้วว่าณปัจจุบันองค์การจังหวัดระยองตั้งงบประมาณและ39 ล้านนะครับเข้ามาจัดการในหลุมขยะเดิม นะครับแต่ในการเข้ามาดำเนินการแก้ไขปัญหาเนี่ยแบบครบวงจรเนี่ยต้องขอความเห็นชอบจากกรมอุทยานแห่งชาติทำเป็นโครงการร่วมกับอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ด ทำโครงการขออนุญาตกรมอุทยานเพื่อมาปรับปรุงหลุมขยะเดิมนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน ที่ผมไปประสานงานมาเนี่ย งบประมาณมาแล้ว อยู่ในการระหว่างการขออนุญาตและซึ่งการขออนุญาตเนี่ย กรมอุทยานได้ส่งเรื่องไปให้กรมควบคุมมลพิษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อขอความเห็นชอบซึ่งขณะนี้กรมควบคุมมลพิษก็ ตอบกลับมาที่กรมอุทยานแล้วว่าขอการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมในเรื่องของน้ำใต้ดินในหลุมขยะเดิมนะครับก็ให้ทางอบจเนี่ยดำเนินการส่งเอกสารข้อมูลการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมเพื่อจะพิจารณาในการอนุญาตเมื่อการอนุญาตกรมอุทยานอนุญาตปุ๊บ นะครับทันทีนะครับอบจก็จะเข้ามาร่วมกับอุทยานดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยการนำขยะในหลุมเดิมที่มันล้นเนี่ยกลับสู่ฝั่งหมดเลยแล้วก็มาพัฒนาปรับปรุงในหลุมเดิมใหม่นะครับไม่มีการเพิ่มพื้นที่ใดทั้งสิ้น นะครับเป็นการฝังกลบแบบครบวงจรเพื่อจะใช้ในการรองรับนักท่องเที่ยว
ส่วนการแก้ปัญหาหาดแม่ลำพึงนะครับ
หาดแม่ลำพึงนะฮะ หาดแม่ลำพึงเนี่ยมันมีการบุกรุกบริเวณชายหาดแม่ลำพึงซึ่งมีระยะทางมา12 กิโลเมตร
12 กิโล
12 กิโลเมตรเนี่ย ซึ่งบริเวณชายหาดแม่ลำพึงทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดนะครับทีนี้ปัญหาของหาดแม่ลำพึงก็คือว่ามีผู้ประกอบการเนี่ย เข้ามาบุกรุกบริเวณชายหาดทำเป็นร้านค้า ขายอาหารทะเลนะครับนั่งดื่มกินกันนะครับในร้านค้าบริเวณชายหาดแม่ลำพึงซึ่งทำมาเป็นเวลานานแล้ว นะครับหลายปี 26 กุมภาพันธ์เนี่ย ผมสนธิกำลังของอุทยานเขาแหลมย่าเกาะเสม็ดทั้งเกาะเสม็ดทั้งฝั่งทั้งเกาะกุดีเกาะทะลุที่เรามีหน่วยพิทักษ์อยู่เนี่ย ระดมกำลังกันวันที่ 26 ผมจะปิดประกาศรื้อถอนทั้ง 57 ราย ในวันที่ 26 นะฮะปิดประกาศตามมาตรา 22 ให้เขารื้อถอนไปพ้นเสียจากอุทยานนะฮะ นะครับเรามีกำหนดเวลานะครับในมาตรา 22 ว่าถ้าหากคุณไม่รื้อถอนภายใน 30 วันเนี่ยถ้าคุณไม่อุทธรณ์นะครับ ถ้าเมื่อถึงเวลาระยะเวลาสิ้นสุดของการดำเนินการตามมาตรา 22 เพราะว่ามาตรา 22 เนี่ยมันมีระเบียบว่าจะคุณสามารถที่จะอุทธรณ์ได้นะครับเขามีกำหนดระยะเวลาแต่เมื่อหมดระยะเวลาในเงื่อนไขของมาตรา 22 เนี่ยผมจะเข้าไปรื้อโดยตนเอง นะครับผมจะแจ้งให้ทาง ผู้การหาดแม่ลำพึงทราบว่า ผมจะเข้าไปดำเนินการโดยเด็ดขาดนะครับแต่วันที่ 26 เนี่ยผมจะปิดประกาศทั้งหมดเลยนะฮะปิดประกาศทั้งหมดปิดประกาศที่ร้านค้าด้วยตัวผมเองเลย
ครับ
นะครับว่าให้คุณรื้อไปซะนะครับแล้วก็ ให้รื้อออกไปนะครับและถ้าหากว่าคุณไม่ยังดื้อดึงนะครับไม่มีทำการรื้อถอนออกไปด้วยนะครับ ผมเข้าไปรื้อถอนเองเนี่ยผมก็จะฟ้องทางแพ่งเรียกค่าเสียหายต่อรัฐ เราได้รับการร้องเรียนมากนะครับว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเขตอุทยานบริเวณหาดแม่ลำพึงเนี่ย เข้ามาเล่นน้ำเนี่ยนั่งตรงไหนไม่ได้เลยจะถูกไล่ที่ นะฮะเหมือนแบบว่ามีเจ้าของไม่ได้มานั่งเตียงผ้าใบแต่ว่าสมมุติว่านักท่องเที่ยวเข้ามาปูเสื่อนั่งเล่นกันเนี่ย แล้วก็จะมีผู้ประกอบการเนี่ยมาไล่ที่ไม่ให้มานั่งเพื่อที่จะ ไปใช้บริการที่เตียงผ้าใบเขาจะได้ เหมือนคล้ายๆเหมือนแบบ ผู้มีอิทธิพลของพื้นที่แต่ณปัจจุบันนี้ผมไม่ให้มีโดยเด็ดขาด ผมได้สั่งเจ้าที่สายตรวจหาดแม่ลำพึงกำชับเลยฮะว่า อุทยานแห่งชาติบริเวณหาดแม่ลำพึงเนี่ยเป็นสมบัติของชาติเป็นสถานที่สาธารณะเป็นที่ส่วนรวมของประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้ามานะครับมาท่องเที่ยวมาเล่นน้ำอย่างมีความสุขเป็นสมบัติของประชาชนทุกๆคนซึ่งผมเนี่ยได้เน้นย้ำกับเจ้าที่ว่าจะต้อง เข้มงวดกวดขันในเรื่องนี้โดยเด็ดขาดหากว่าผู้ใดเนี่ยอ้างสิทธิ์มาไล่ที่หรือไงให้แจ้งมาที่ 038 653 034 ซึ่งผมตั้งเป็นเบอร์โทรศัพท์ ของอุทยานแห่งชาติ 24 ชั่วโมง